โดยเรื่องราวนี้ต้องย้อนกลับไปเมื่อปี หกสี่ นะคะ
ค่ะ
เป็นการดำเนินการว่าจับกุมสำหรับผู้ที่มีการค้าประเวณีได้นะคะ พนักงานอัยการเนี่ยรับฟ้องเป็นคดีเรียบร้อยแล้ว ต่อมาผู้ต้องหานะคะ ได้มีการขอประกันตัวออกไป
ค่ะ
เพื่อให้เหมือนกับตัวเองได้ออกมาต่อสู้ทางคดีนั่นเอง
อืม
แล้วทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็อยู่ในระหว่างขยายผล แต่ทางนี้ในช่วงที่ประกันตัวออกมา ผู้ต้องหาทั้งหมดนะคะ เป็นกลุ่มผู้มีชื่อเสียงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการครูน้องคาเรน
ค่ะ
เป็นแพทย์ เป็นทหาร เป็นลูกชายของนักการเมืองไปยุ่งเหยิงเกี่ยวกับคดี โดยล่าสุดนะคะ ศาลจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ได้มีคำสั่งเพิกถอนตัวนายแสงโรจน์หรืออ้วนกาญจนะ ผู้ต้องหาคดีค้าประเวณีเด็กนะคะ พร้อมด้วยผู้ต้องหาชายอายุ สามสิบสอง ปี
อืม
ซึ่งเป็นแพทย์ค่ะ แล้วก็มีส่วนร่วมในการค้าประเวณีในครั้งนี้ด้วย หลังจากที่พนักงานสอบสวนเนี่ยเขาก็ไปพบว่าเขาเริ่มที่จะมาพัวพันกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ